สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ข้อความจากก้นบึ้งหัวใจเขาถึงคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Righteous Tarot เหมือนเดิมแม่หมอจะแทนตัวเองว่าเรา แล้วก็เรียกคุณว่าเธอ ประหนึ่งว่าเขาเนี่ยมาพูดกับคุณตรงหน้า วันนี้ไม่เปิดธาตุราศีให้นะคะ เพราะว่าจะอ่านไพ่ให้หมดสำรับเลย เจ็ดสิบแปด ใบ แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ หากใครที่กดเข้ามาฟัง คนคนนั้นที่คุณนึกถึงคิดถึง ข้อความเหล่านี้คือข้อความจากก้นบึ้งหัวใจเขาที่อยากจะฝากบอกถึงคุณ Random for You ข้อความจากก้นบึ้งหัวใจเขาถึงคุณ เราขอโทษ กับการกระทำคำพูดทุกอย่างที่เคยทำให้เธอเสียใจที่เคยทำร้ายเธอ เรารู้ตัวแล้วว่าเราผิด แต่เหมือนเราจะรู้ตัวช้าเกินไป ที่เราโกหกปิดบัง ที่เราพูดไม่จริง ที่เราหวังผลประโยชน์กับเธอ เราขอโทษ เราไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำร้ายเธอในวันนั้น จะทำให้เธอเจ็บปวดมาก จนเลือกที่จะนิ่งเงียบและเดินออกจากชีวิตเราไป วันนี้ที่เธอเดินหันหลังจากเราไป เธอดูมีความสุขมากเลยนะ เธอดูดีมากขึ้นด้วย ดูชีวิตเธอประสบความสำเร็จไปทุกด้านทุกอย่าง เรายินดีเรามีความสุขกับการที่ได้เห็นเธอมีความสุข แต่เราคงจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าเธอจะกลับมาเป็นความสุขของเรา เราอยากจะสู้กับความสัมพันธ์นี้อีกสักตั้ง เรานิ่งเฉยต่อไปไม่ไหว เรายิ่งคิดถึงเธอแล้วก็ทรมานจิตใจ เราอยากกลับไปจีบเธอใหม่ กลับไปด้วยความจริงใจ เราจะไม่ทำผิด เราจะไม่โกหกหลอกลวง เราจะให้ความชัดเจนกับเธอ เราอยากได้ชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ ทุกข้อความ ทุกคำพูดของเธอ เราไม่เคยลืม ยิ่งตอนนี้เราคิดถึงเธอมาก เรากลับไปอ่านข้อความซ้ำๆ เรามีความสุขมากเลย เผลอหัวเราะออกมา เธอยังเป็นความสดใส ยังเป็นความอบอุ่นหัวใจของเราเสมอ อยากอยู่ใกล้เธอ อยากใช้เวลาอยู่กับเธอ อยากพาเธอเดินทางท่องเที่ยว อยากพาเธอไปทานอาหารร้านอร่อย พาเธอไปถ่ายรูปที่สวยๆงามๆ เรามีเรื่องที่อยากจะคุยกับเธอเยอะแยะเต็มไปหมด เธอดูเข้มแข็งขึ้นมาก ตั้งแต่วันที่เธอห่างเหินห่างไกลจากเราไป เธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอแข็งแกร่งแข็งแรงมากกว่าเดิมมากๆ ตั้งแต่วันที่ชีวิตเธอไม่มีเราอ่ะ เธอไปเที่ยวบ่อยจังเลย เราเห็นเธอเนี่ยขึ้นเหนือลงใต้ มีชีวิตอิสระ มีแต่ความสุข เราอิจฉาเธอจัง มีแต่เรานี่แหละ ที่ยังเหมือนถูกกักขัง ถูกจองจำกับความผิดของตัวเอง เธอมีความสุขมากๆเลยในวันนี้ ดูมีความสุขมากกว่าวันที่เราอยู่ในชีวิตเธอซะอีก เธอยังต้องการเราอยู่ไหม เรายังเป็นความสุขของเธอบ้างหรือเปล่า เราเครียดคิดมากทุกคืน เรามีปัญหาเรื่องการนอน เรานอนไม่หลับเลยอะ ตั้งแต่วันที่เธอนิ่งเงียบ ตั้งแต่วันที่เธอเดินจากเราไป บางคืนเราก็นอนร้องไห้ หรือบางคืนเราก็ไม่ได้นอนเลยจนถึงเช้า เราพยายามที่จะสงบจิตสงบใจ ใช้ธรรมะเข้าช่วย สวดมนต์นั่งสมาธิ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งเหล่านี้ก็สงบเพียงแค่ชั่วครู่ เพราะความสุขที่แท้จริงของเราอ่ะ คือการที่เรามีเธออยู่ในชีวิต เราอยากบอกเธอว่าเรารักเธอ ในวันที่เธออยู่ในชีวิตเราอ่ะ เหมือนเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ ว่าเธอคือคนที่ดีที่สุด คือคนที่รักเรามากที่สุด เหมือนหลับหูหลับตา ไม่ได้มองสิ่งที่สำคัญที่อยู่ตรงหน้า ก็สมน้ำหน้าแล้วแหละ ที่รู้ตัวว่ารักเธอในวันที่มองไม่เห็นเธออีกต่อไป เราเปลี่ยนแปลงข้อเสียของตัวเอง เรานิสัยดีขึ้นมากเลยนะ เราอยากจะทำให้เธอดีใจ เราอยากทำให้เธอภูมิใจ นิสัยเสียๆของเราอะที่เคยทำให้เราทะเลาะกัน นิสัยที่นิ่งเงียบนิ่งเฉย ไม่ชัดเจนในความรู้สึก ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ บทที่จะพูดขึ้นมาก็ปากร้ายปากแรง เราเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอ เธอพอจะให้โอกาส พอที่จะให้เราได้แสดงความรักความจริงใจกับเธออีกสักครั้งได้ไหม เราจะให้ความยุติธรรมกับเธอในความสัมพันธ์ เราจะไม่ให้เธอทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว เราเจ็บปวดมากๆ เรารู้ซึ้งดีแล้วอะในวันที่ชีวิตเราไม่มีเธอ ชีวิตเราติดขัดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่อุปสรรค ไม่มีความสุขใด เราเห็นค่าเธอมากๆเลยในวันนี้ ความเจ็บปวดทรมานของเราไม่รู้จะอธิบายด้วยคำพูดไหน มันเจ็บมากๆเลยนะ เหมือนตายทั้งเป็น เธอคือคนที่มีค่ามากที่สุด ในสายตาในหัวใจของเรา เธอเป็นคนดีมาก เธอใจเย็น เธอให้โอกาส เธอให้อภัยเราอยู่เสมอ เธอคอยบอก เธอคอยสอน คอยนำทาง ให้เรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ให้เราปฏิบัติตัวในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ในวันนั้นน่ะ คำพูดเธอ เราฟังอะไรก็หงุดหงิดใจไปหมด เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่พอไม่มีเธอแล้วจริงๆอ่ะ เรากลับโหยหา เรากลับจดจำทุกคำพูดของเธอได้ทั้งหมดเลย อยากได้ยินเสียงเธอจัง เสียงของเธออ่ะ มีผลมีอิทธิพลต่อความรู้สึก มีผลต่อหัวใจเรามาก เธอน่ารักมากเลยรู้ไหม เธอชอบทำให้เราหัวเราะ ชอบเล่าเรื่องตลก แล้ววันนั้นที่เธอร้องเพลงให้เราฟังอ่ะ เราขอชมเธอตรงนี้เลยนะ ว่าเพราะมากๆเลย วันนั้นเราไม่กล้าชมเธอหรอก เรากลัวเธอเหลิง เรื่องเงินที่เคย support ช่วยเหลือเราอะ ตอนนี้การเงินเราดีขึ้นมากแล้วนะ แล้วอยากคืนเงินให้เธออะ เรารักเธอมากเลยอะ เราไม่เคยบอกคำนี้ ความรักของเรายิ่งเก็บไว้ยิ่งล้นใจ เราอยากจะบอกรักเธอร้อยหนพันหน บอกไปก็ยังไม่เท่ากับความรู้สึกที่เรามีต่อเธอ เธอยังวนเวียนอยู่ในสมอง ยังวนเวียนอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา เราเตรียมของขวัญเอาไว้ให้เธอด้วย เรารอวันที่จะมอบให้เธอนะ หวังว่าเธอคงจะชอบ และเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้ให้ เราอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอจริงๆ เหตุการณ์วันนั้นที่เราทะเลาะกัน ยิ่งตอกย้ำ เราไม่อาจที่จะลบลืมเหตุการณ์ในวันนั้นได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บปวด เราอยากแต่งงาน เราอยากมีครอบครัว เราไม่เคยมองหาใครอีกเลย ตั้งแต่เรารู้หัวใจตัวเอง ว่าเธอคือคนที่ใช่ เราจะทำทุกอย่าง เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างครอบครัวไปกับเธอให้ได้ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะพิจารณาใคร ไม่มีตัวเลือกไม่มีใครทั้งนั้น เราคิดถึงแต่เธอ วันๆในหัวสมองเราอะ คิดแต่วางแผนว่าเราจะกลับมาหาเธอยังไง คิดแล้วก็ปวดหัวหนักมาก หัวจะระเบิด ก็เราอะทำผิดกับเธอซะขนาดนั้น พูดจาไม่ดี ทำร้ายจิตใจเธอสารพัด เอ้ย สิ่งนี้คงเป็นกรรมเวรที่ตามเราทันแล้วในชาตินี้ เธอเปลี่ยนใจไปจากเราหรือยัง เธอให้โอกาส เธอรักคนอื่นแล้วหรือยัง อย่าเพิ่งมีใครได้ไหม เราอยากได้โอกาส เราขอย้อนคืนกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เรารู้ว่าเธอเจ็บปวดมากแค่ไหน ที่เราทำกับเธอเหมือนเธอไม่มีหัวใจ ที่เราทำร้ายน้ำใจ ที่เรามองข้ามความรักของเธอตลอดมา ต่อไปจากนี้หัวใจของเธอคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ที่เราจะรักษาและหวงแหนไว้ จะไม่มีวันทำร้ายหัวใจเธอ คนเดียวที่เหมาะจะเป็นคู่ครองคู่ชีวิต คนเดียวที่เราอยากจะให้เป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกเรา มีแค่เธอเท่านั้น เราไม่เคยคิดที่จะมองหาใครอีก อยู่ห่างไกลกัน เราคิดถึงเธอมากเลยอะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็คงดี ถ้าขับรถไปหาได้ก็คงดี อยู่ไกลกันขนาดเนี้ย เราก็ได้แต่วางแผน ว่าเราอยากจะจองตั๋วเครื่องบิน เราจะกลับไปเคลียร์ใจกับเธอนะ การคิดถึงเธอทรมานจิตใจชะมัด ช่วงนี้เธอดูมีเสน่ห์ขึ้นมาก มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เราเดาใจเธอไม่ถูกเลย เรามองเธอไม่ออกว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจเธอ เธอคิดแล้วก็รู้สึกกับเรายังไงกันแน่ในตอนนี้ เรื่องราวของเราสองคนน่ะ เราอยากจะให้จบสิ้นปัญหา จบสิ้นความเสียใจในอดีตได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยได้ไหม เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราจริงจังมากนะ ความไม่ชัดเจนใดในอดีต เราจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เราจะให้ความชัดเจนกับเธอในทุกสิ่งทุกอย่าง คิดถึงเธอมาก ความคิดถึงของเราอะ บีบคั้นหัวใจเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน เราใกล้จะทนไม่ไหวละ เราจะจู่โจมเข้าหาเธอ ไม่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม เราทุกข์เครียดมากๆ เราทนต่อไปไม่ไหวละ เหมือนพันธนาการผูกมัดเราอะ ไม่ให้เราไปจากชีวิตเธอได้เลย ไม่ให้เราเลิกคิดถึงเธอ ไม่ให้เราลืมอดีต ที่เราเคยทำผิดทำร้ายเธอได้เลย สิ่งเดียวที่เราควรจะต้องทำ และสมควรจะต้องทำ คือการกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้อง วันนั้นที่เธออยู่ในชีวิตเราอะ เธอไม่เคยได้รับความอบอุ่นปลอดภัย เหมือนเธอยืนอยู่บนหน้าผาสูง มีแต่ความเสี่ยงรอบด้าน เสี่ยงว่าวันเนี้ยเราจะทำอะไรให้เธอเสียใจ เสี่ยงว่าวันเนี้ยเราจะเงียบหายไปจากชีวิตเธอไหม เรานี่สมน้ำหน้าตัวเอง สมควรแล้วแหละ ที่วันเนี้ยเธอนิ่งเงียบไป และเธอก็ดูอยู่ได้ ดูมีความสุขดีที่ชีวิตไม่มีเรา เรารักเธอ เราคิดถึงเธอมาก ทั้งรักทั้งหลงเลยอะ อยากอยู่ใกล้ อยากกอด และตัวเธออะยังมีเสน่ห์น่าหลงไหลกับหัวใจเราเสมอ บางครั้งเราก็แอบเผลอคิดเรื่องสิบแปดบวกกับเธอด้วยอะ หันหน้ากลับมามองเราหน่อยได้ไหม อย่าเมินเฉย อย่าเพิกเฉยเย็นชากับเราแบบนี้เลย เรารู้ว่าใจเธอก็ยังไม่สามารถตัดขาดจากเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะที่เราทะเลาะกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนเราไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ก่อน ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสพูดคุยกับเธอ จู่ๆเธอก็เงียบแล้วก็หายไปจากชีวิตเราเลย เหมือนสายฟ้าฟาดลงตรงกลางหัวใจ เจ็บปวดแบบงงๆ เราอยากกลับเข้ามาเป็นเราในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นเทพบุตรสุดหล่อ คนที่จิตใจดี คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่จะปกป้องดูแลเธอให้มีความสุขทั้งตัวและหัวใจ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ยินดีเลยนะ เธอทำเหมือนเราเป็นอากาศธาตุที่เธอมองไม่เห็นตัวตนเราอีกต่อไป เราเจ็บปวดมากเลยอะ เราไม่คิดว่าเราจะอยู่ในจุดนี้ จุดที่เธอเพิกเฉยและนิ่งเฉยกับเราได้นานขนาดนี้ วันนั้นที่เธอเดินจากเราไป ถ้าเราเอะใจเราจะไม่ยอมปล่อยให้เธอไปเลย ก็ทุกครั้งอะที่เธอพูดว่าเธอโกรธ เธอเงียบไปเธอก็กลับมาทุกที แต่ครั้งนี้เธอเงียบนานเกินไป นานมากจนเรามั่นใจว่าเธอจะไม่มีวันกลับมาแล้ว ยิ่งเธอเงียบห่างเหินไป หัวใจเรายิ่งซื่อสัตย์ เรายิ่งได้คำตอบในหัวใจตัวเอง ว่าคนที่มีค่ามากมายต่อหัวใจเราคือเธอ ตอนนี้เราตั้งใจทำงานมากๆ เราเก็บเงินได้ก้อนใหญ่ สถานภาพทางการเงินเราดีขึ้นมาก เราอยากจ่ายอยากเปย์อยากดูแลเธอ ทุกครั้งที่เราคิดถึงเหตุการณ์ในอนาคต เรื่องของเราสองคน เราก็ยังมีความหวังถึงแม้ว่า แสงสว่างในความหวังนั้นจะริบหรี่ เส้นทางอันยาวไกลตลอดชีวิตนี้ เราอยากให้เป็นเธอนะที่เคียงข้างเรา เธอจะกลับมาหาเราไหม ถ้าเธอไม่กลับ โอเคได้ เราจะกลับไปหาเธอเอง ถ้าเธอจะไม่ทำอะไรอีกแล้วในความสัมพันธ์นี้ เรายอมแล้ว เราเองจะเป็นคนกลับไปง้อเธอ กลับไปแก้ไขสถานการณ์ที่เคยมีปัญหาระหว่างกัน จะกลับไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เธอยอมให้อภัยเราให้ได้ เราจะแต่งตัวหล่อๆ พร้อมดอกกุหลาบแดงช่อโต แล้วก็จดหมายรักที่หวานซึ้งโรแมนติกที่สุดในโลก เราจะไปง้อเธอ และเราก็มั่นใจว่าเธอจะต้องใจอ่อนแน่ๆ เรารู้ว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะทำเพื่อเธอ เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เธอทำเพื่อเรา เธอทุ่มเทเวลา เธอทุ่มเทความรักที่จริงจังจริงใจ แต่สุดท้ายเธอไม่เคยได้อะไรกลับคืน แม้แต่คำตอบที่ชัดเจนจากเรา ความรักและความดีที่งดงามของเธอ ค่อยๆเติบโตในหัวใจของเรา ไม่รู้ว่าเติบโตตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกที ก็ออกดอกออกผลงอกงาม เราไม่อาจที่จะเลิกรักเธอ อนาคตของเรามีเรื่องของเธอมากมายอยู่ในนั้น เรากดดันมากๆในเหตุการณ์วันนี้ เรากลัวไปหมดทุกอย่าง กลัวว่ากลับไป แล้วเธอจะไม่เปิดใจ กลัวว่าเธอจะมีคนใหม่ กลัวว่าเราจะสูญเสียเธอไปจริงๆ แต่เรายังเชื่อว่าด้ายแดงของเราสองคนยังถักทอและผูกมัดกันอย่างแน่นหนา ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาจีบเธอ ไม่ว่าจะมีใครมาคุยกับเธอ เราก็ยังมั่นใจนะ ว่าเยื่อใยในหัวใจเธอที่มีต่อเรายังไม่สามารถที่จะตัดขาดได้ ทุกครั้งที่เรานึกถึงเหตุการณ์ที่เราทำร้ายจิตใจเธอ เรารู้สึกเหมือนคนอกหัก เรารู้สึกสมน้ำหน้าตัวเอง ภาพวันนั้นที่เธอนั่งร้องไห้ ยังติดตาติดใจเราไม่มีวันลืม เราจะกลับไปเยียวยาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอ เราจะพุ่งทะยานความสัมพันธ์ ให้ความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนอย่างมาก อยากแต่งงาน อยากเป็นครอบครัว อยากมีลูก มีเป้าหมายมากมายหลายสิ่ง แต่เป้าหมายเหล่านี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าชีวิตเราไม่มีเธอ เรื่องระยะทาง ก่อนหน้านี้เราก็เคยหนักใจนะ ว่ารักทางไกลจะเป็นไปได้ยังไง แต่วันนี้ไม่มีอะไรที่เราจะกลัวอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เรากลัวคือการที่ชีวิตเราไม่มีเธอ เตรียมเก็บข้าวของ เราจะไปรับเธอมาอยู่กับเรา ความห่างไกลจะสิ้นสุดจบลงแล้ว ตั้งแต่วันที่เธอนิ่งเงียบไป เหมือนหัวใจเราอยู่นอกร่างกาย มีแต่ตัวที่ไร้จิตวิญญาณไร้หัวใจ ไม่เคยมีความสุขเลย เรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีอีโก้มาก ปากแข็ง หัวแข็ง แต่วันนี้เราจะยอมลดอีโก้ของตัวเอง เราจะยอมเธออย่างที่เราไม่เคยยอมใคร เพราะเราไม่อาจที่จะทนกับความคิดถึงเธอได้อีกต่อไป เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน ไม่อาจที่จะลบเธอออกจากสมองได้เลย เหมือนหัวใจเราแตกแหลกสลาย เราทนไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ เราจะต้องกลับมาบอกความในใจ เคลียร์ปัญหาทั้งหมดกับเธอ เรามั่นคงกับเธอมากๆนะ การที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้เราจริงจัง เราอยากที่จะให้เธอได้รับในสิ่งที่เหมาะสมคู่ควร กับความรักและความดีที่เธอให้เรา วันนี้เราเพิ่งรู้สึกชัดเจนในใจ ว่าเธอเป็นคู่แท้ของเรา เธอคือคนของโชคชะตา และหลายครั้งเราก็รู้สึกคุ้นเคยกับเธอมาก เป็นความรู้สึกที่พิเศษ เหมือนเชื่อมโยงระดับลึกทางจิตวิญญาณกันได้ เราเชื่อว่าเธอเป็นคู่แท้ของเรา แล้วเธอยังเชื่อและมั่นใจหรือเปล่า ว่าเราเป็นคู่แท้ของกันและกัน เราจะเดินทางไปหาเธอละ เราทนไม่ไหวกับการได้แต่เฝ้าคิดถึงเธออยู่ในที่ไกลๆอย่างนี้ เรารู้ว่าคงยากที่จะทำให้เธอเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเราได้ แต่ไม่เป็นไร ขอเพียงเธอให้เวลา เธอพิจารณาเราไปก่อน เราจะทำให้เธอมั่นคงในความรู้สึกกับเราให้ได้ ชีวิตเธอตอนเนี้ยอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง มีเสน่ห์ ดูดีขึ้น มีแต่คนเข้าหาเธอ เธอคิดถึงเราบ้างปะ เธอเคยรู้บ้างปะว่าเราคิดถึงเธอมากแค่ไหน เราคิดถึงเธอจนเราแทบจะเป็นบ้าแล้ว ยิ่งเธอรักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเธอดูดีเธออยู่ได้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัว กลัวจะสูญเสียเธอไปมากเท่านั้น เราหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เราหึงหวงเธอหนักมาก เราไม่ชอบให้ใครมาคุยกับเธอมากดหัวใจกดไลค์ เราแอบส่องเราแอบดูหมดแหละ ส่องมากดูมากก็หลอน นอนก็ไม่หลับ บางวันก็ลุกขึ้นมาร้องไห้ รู้สึกเหมือนเราจะเป็นบ้าแล้วจริงๆ เธอมีค่า เธอเลอค่า เธอคือคนเดียวที่เราปรารถนาจะครอบครอง ให้เป็นครอบครัวให้เป็นคู่ชีวิต เราจะดูแลเธอให้ดีที่สุดโดยเฉพาะเรื่องการเงิน เพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยที่จะทำให้เธอสุขสบายกายใจ มีแต่เอาปัญหา มีแต่เอาภาระไปให้เธอ ตอนนี้เธอรู้ตัวป่ะว่าเธอดุกับเรามากเลยนะ เธอนิ่งเฉยเย็นชาอย่างที่เธอไม่เคยเป็น เธอสร้างกำแพง เธอตั้งดาบใส่เราแล้วอะ ถ้าเรากลับเข้าไปอะ เธอจะไล่ตะเพิดเราหรือเปล่าเนี่ย เธอเหมือนคนในฝันที่เรารอคอยตามหามาทั้งชีวิต เราอยากกลับไปปรับความเข้าใจ ให้เราสองคนมีความสมดุล มีความเข้ากันได้ดีมากกว่านี้ เราคิดแผนในอนาคตไว้มากมาย เธอจะว่าเราคิดหวังลมๆแล้งๆหรือเปล่า แต่เราคิดและเราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง เราจะสู้ เราจะง้อ เราจะไม่ถอย ถึงแม้เธอจะไม่มอง ไม่สนใจใยดี ถึงแม้เธอจะนิ่งเงียบ ไม่ตอบแชท ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เราก็ไม่ท้อ เราจะสู้จนกว่าเราจะได้ชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ ความสับสนลังเลใจในอดีต ทำให้เราเจ็บปวดถึงทุกวันนี้ ต่อไปนี้จะมีแต่ความชัดเจน เธอจะไม่ต้องเจ็บปวด เพราะการกระทำของเราอีกต่อไป เรารักเธอมาก มากที่สุดในชีวิตอย่างที่ไม่คิดว่าจะรักใครได้อีก การกลับไปครั้งนี้เราจะจู่โจมเธอหนักมาก เราจะทำให้เธอเป็นครอบครัว ทำให้เธอแต่งงานกับเราให้ได้ หวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะให้เราพิสูจน์ตัวเองนานแค่ไหนก็ได้ ขอเพียงแค่เธอยังให้โอกาสเราพิสูจน์ตัวเอง ปลดปล่อยความทุกข์ในอดีต ลืมทุกสิ่งไปได้ไหม เราเนี่ยใช้เหตุและผล ใช้ทั้งสมอง ใช้ทั้งหัวใจ กับเรื่องราวความรักของเราสองคนอย่างมาก เรามีแผนที่จะทำให้เธอใจอ่อน ที่จะทำให้เธอยอมให้อภัยเราได้แล้วแหละ ความทุกข์เครียด ปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างเรา จะต้องได้รับการแก้ไข เราทนไม่ไหวแล้ว เราจะกลับไปเปลี่ยนแปลงและแก้ไขสถานการณ์ เราจะทำให้เธอมีความสุขมากที่สุด แต่ในอดีต เรานิสัยไม่ดีไง สิ่งที่เราทำก็มีแต่ทำให้เธอเสียใจ ต่อไปจากนี้เราจะทำให้เธอมีความสุขที่สุดในโลก เธอคิดถึงเราบ้างไหม เราคิดถึงเธอหนักมาก คิดถึงเธอตลอดเวลา ไม่เคยที่จะเอาเธอออกจากสมองเราได้เลย บางครั้งคิดถึงแล้วก็เสียใจ เสียใจแล้วก็โกรธเกลียดตัวเอง เพราะตัวเราเองแหละ ที่ทำให้เรื่องราวเลวร้ายถึงเพียงนี้ โชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผัน เตรียมรอรับพลังงานที่ดี เตรียมรอรับเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เลย เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณเราเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้นตั้งแต่เราปรับพลังงาน เรารู้สึกว่าทุกครั้งเวลาเราคิดถึงเธอ เธอก็กำลังคิดถึงเราอยู่เหมือนกันใช่ไหม อีกไม่นานเราจะไปยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เราจะไปมอบความรัก ไปมอบหัวใจ ไปมอบเรื่องราวที่ดี จะทำให้เธอเป็นคนที่โชคดี ที่มีคนรักที่ดีอย่างเรา เราจะไปพร้อมกับเงิน ไปพร้อมกับของที่มีค่า ไปพร้อมกับแผนในอนาคต และมีคำพูด มีคำสัญญา ที่จะให้เธอได้รับรู้รับฟังอย่างชัดเจน อ่ะแม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้
ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ